ค่ะ แล้วก็เพนเลยอีแน่ลุงหั่นนะ
น้ำปลา ครับ เอาสัก3 ขวด
สามอย่าง อย่างละ
ไหนต้นสับปะรดครับ ตะเกียบ
เดี๋ยวมันต้องพอกับพอละ50คู่20 บาท
ห่อละ50 คู่
ครับ
เอา250มีเกี๊ยวถุงอะไรครับ สี่
ลุงลูกชิ้นอีก2 กิโลไปที่บ้านมา
ลูกชิ้นอะไรไก่หรือหมู
หมู
หรือเอ็นหรืออะไร
หมูหมูหมู
ลูกชิ้นหมู2 กิโลได้ไหมครับ
เอา 5,000เลยบ่
ฮะ
เอา5,000เลยบ่
เอาสอง
หรือจะเอาหมูแบบนี้หรือจะเป็นของผมนี่
กิโลเอา
ของผมมันโลละ170ครับ
ไม่เอานี่แล้วเพิ่นเอาของเขา
บ่
เออย่างดี
2 โลเนาะ
จ้าจ้า วุ้นเส้นมีนิ่มนิ่มกว่านี้ เอาวุ้นเส้นนิ่มๆนะ
โล5 โลนะครับ
ครับผม
อ้าวสวัสดีค่ะมาอีก
เอานั่นถุงอะไรบ้าง
จ้ามาอีกแล้วนะลุงพลมาแล้ว
แล้ว
FC ลุงพล
เอ
<laughs>
อสวัสดีค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวได้อยู่ดีมีแฮง
อ่ะ
แม่นค่ะลุงพลล่ะค่ะ มานะลุง จ้าไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเล็กน้อยค่ะ FC เพิ่นเลี้ยง250
จะทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆครับ
อันจะเห็ดไรเด้อเฮือนน่ะจะแม่นเห็ดเฮือนแล้วไปเบิ่งยามใดก็เห็ดแต่เฮือนจะแม่นสร้างให้เลยกระดักกระ
ถ้วย
ทำทุกอย่างครับ
โดด
พัฒนาไปเรื่อย
เลยไปเห็ดเฮือนหลังนั้นเฮือนหลังนี้แล้ว
จ้า
เราก็ดำนาได้แบบนี้
<laughs> จ้าแม่น
พูดแล้วพูดแล้ว
เอาหอม
เห็นว่าเป็นสร้างกะรู้เห็ดคักเห็ดแน่อีคักอีดีแล้ว
อืม
มาได้ไปส่งหลานโรงเรียน
รากผักชีย่ารากผักชี
รากผักชี
รากผักชี
ผักชีนะคุณเราเน้นเอารากไม่ต้องเอาไปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
มันไม่มีแต่รากได้มีทั้งต้นได้ลุงพลเลย
เอาต้นอ๋อ
เออเอาไปทั้งต้นนั่นแหละครับเน้นเอาผักชีครับย่าที่เอาหอมทำไม
เอาแต่ผักชีบ่เราอ่ะ
ครับเน้นรากผักชีครับ
เขาเราว่าซื้อหอมมาพอมันมีพ่อ
เหรอ
เออ
ต้นหอมบอก
แม้นต้นหอมมันมีพ่อเราอ่ะนะ
เอาด้วยเอา
เอาเสื้อเลยเอาเสื้อเลย
ที่มีรากเลยนะต้นหอมน่ะ
เอามีละ
นี่ลุงพลดูรากมันที่นี่รากใหญ่มากเลย
<laughs>
ต้นหอมก็เอาที่มีรากด้วยต้นหอมน่ะ
เอาลายอยู่มาป่าจิ
อันขายเนื้อเลยค่ะอันนี้นะ
อันนี้จะสั่งผม
อาสางมือเนาะ จ้ะ
ขายยังไงครับผักชีอ่ะ
อันนี้ไม่ขายแพงหรอก คนพิเศษ
ขายยังไงครับ
อันนี้เอา50 บาท
ครับ
แล้วก็เอาหอมพร้อมเอา
พิเศษเลย
ครับ
หอมพร้อมค่ะ
หอมอันนี้เอากี่มัดจ๊ะ
เอา5 มัดค่ะ
อ่า อาแถม
เป็นเท่าไหร่ครับ
100จ้ะแถมหนึ่งมัด <laughs> แถมเพิ่มไปอีก
<laughs> จ้าขอบคุณจ้า
จ้าขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ
จ้าเพิ่นมาซื้อด้วยตนเองเลยเนาะ
จ้า
รถจะไหนครับ
เดี๋ยวผมหิวไปครับขอบคุณครับ
ลุงไปซื้อผักบุ้งแก้ว นะ ผักบุ้งแก้วเดี๋ยวค่อยๆค่อยเบิ่งละเห็นละ
เท่าไหร่
จักเอาห้ามัดบ่เอาเท่าเลย มัดละ10บ่ค่ะ เอาห้ามัดค่ะ
หกมันหาสิบก็ได้
สักมัดวะคะ
หกมันหา
จ้าเอาหกมัดเอา หกมัด
สี่
อันนี้บอกผักบุ้งแก้วเจ้า
แม้น จะไปซื้อเพนเลอบัดนี้
ซื้อถ้วย
ซื้อถ้วย
เราจะไปด้วยอยู่บ่
ไป
คุณเอาของไปวางรวมไว้ก่อน นั่นแหละไปรวมที่ร้านอ่ะรวมที่ร้าน
เดี๋ยวไปรวมที่ร้านอ่ะนี่เนาะ ถุงร้อนอัน เอาอยู่บ่ลุง แบบนี้นะ
เอาไปใส่ไปเลย
น้ำซุปเฮาเสื้อหม้อไปเลยบ่
ใส่ทำไมถุงร้อน ตั้งไปทั้งหม้อจะไปใส่เลยหาดูที่ช้อน หาดูช้อนมา เอาถุงก่อนช้อนเอา มันมีเห็นนะซ่อม
ช้อนกับส้อม
ช้อนก็เป็นช้อนเล็กเหมือนกันนะ
นี่
เนี่ยเท่ากัน
ซ้ำเดียว
ขนาดเท่ากันเป๊ะเลย
เออ นี่อันนี้ก็เป็นแก้ว ตอนนั้นล่ะแผนกสอนอยู่หัน ก็ได้โทรอยู่หันล่ะ
นั่นแหละช้อนนี่แต่มันมี แต่ซ่อมของเจ้าพออยู่มั้งซ่อม
ซ่อมพอ เราว่าได้จะได้แต่สอนเราว่า
ช้อนมันไม่ได้ ดูแล้วไม่มีช้อนใหญ่มีเท่ากันเลยก็จะนะ
เออ
มีขนาดเท่ากันหมดเลย
อืม
เท่ากันกับพวกเจ้าซื้อไปค่อยดู
อ่ะไม่เป็นเพื่อเอาอันนั้นละแล้วก็เอาอันนั้น เอาซ่อมเพื่อเขามันมีมันได้ไม้ตะเข็บอยู่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวใช้ตะเกียบครับไม่ใช่ใช้ส้อม
นั่นแหละ แม้น
เด็กก็กินได้ตะเกียบฝึกเด็กกินตะเกียบ
ตะเกียบให้เกะ
ซ่อมมีเยอะไหมเอาไปเยอะไหม โทรถามเลยซ่อมไอ้ซื้อมาพอแล้วใช่ไหม มาพอ
โอ้หอมแกงไทยค่ะ FC ฟักทอง ค่ะตลาดวานอนใหม่สด มา ไปหิวนำผักนะ โอ้โห ต้องวิ่งนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าไกลนะคะ มันไม่มีที่จอดนะคะ ที่ตลาดไม่มีที่จอด โอ้ เอาไว้ข้างหลังบ่ลูก กับวังปู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ